สวัสดีค่ะดิฮาน่านะคะเป็นคนที่มีเสียงที่มีสเสน่ห์ของวงค่ะ <Okay. S 1> หรือว่าน้องเด็กสิดกสวัสดีค่ะฉันคุสมาศีสุดซุนาจังกิ역할을맡고있는คามิโยน입니다จับตาดีมีด้าสวัสดีค่ะคามิโอนนะคะเป็นคนที่เจ้าผู้จ้าคุยที่สุดของวงค่ะสวัสดีค่ะฉันคุสมาศีจางชินมันเนยเมย์นี่ด้าจับตาดีมีด้า สวัสดีค่ะเอเมนะคะเป็นคนที่เป็นน้องเล็กที่ตัวสูงที่สุดของวงค่ะคือดิคุคุสโมชิรันจิ่มอัลตันอรมิคาจิโกยินจิทูโอเคครับค่ะทุกท่านใช่คุสโมชินคุสโมสอฟยูสเอจูริมารุจูริมารุก็วงพวกเรานะคะคุสโมชิเป็นวงที่ย่อมาจากวงที่ชื่อว่า Cosmos of Youth นะคะก็คือ มีความหมายว่าเป็นจักรวาลที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ของหนุ่มสาวแล้วก็ศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดค่ะอยากให้น้องแนะนำซิงเกิล Baby Don't Cry Breaking the l o v ให้แฟนๆได้จัหม่อยนค่ะคือนื้นในอนดิจิทัลซิงเกิล Baby Don't Cry Breaking the Love เชียนบาก้นอานีดน้ิจิิงเกิล Baby Don't Cry ซฮันัา ก็คือเป็นเพลงที่มีเนื้อหารวมถึงแบบหญิงสาวที่เป็นนักสู้ที่จะทําลายความรักที่หลอกลวงแล้วก็จะปกป้องกันและกันและปกป้องตัวเองค่ะโดยแนวเพลงจะเป็นแนวเพลงที่มีการผสมระหว่างคลาสสิกกับอิเล็กทรอนิกส์เป็นเพลงแนวไฮบริดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งจะมีเมลโลดี้ไลน์ที่มีความอ่อนไหวมีอารมณ์ร่วมแล้วก็มีบีทที่หนักแน่นเป็นสเสน่ห์ของเพลงนี้ค่ะก็คือเราก็จะมีเอกลักษณ์ตรงเนื้อเพลงจะมีทั้งภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะผลตอบรับของแฟนเป็นยังไงบ้างแฟนๆทุกนรังอย่าเตร้าเคบนรับอย่างรบ้ 저번 저번 곡 라키환이랑 분위기가 달라서 새로운 모시를 보여줄 수 있었던 것 같고 팬분들도 새로운 우리 모습을 보고 좀 새로운 모습도 좋다고 하는 있었던 것 같아요. 그거는 와이스의 ต่างจากลัคกี้วันรอบที <oh t t ่แล้วก็เลยคิดว่าแฟนๆเนี่ยจะได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ๆแล้วก็คิดว่าน่าจะตื่นตาตื่นใจกับภาพลักษณ์ใหม่ๆของพวกเราคอสโมซี่ค่ะยนด้างมที่มีโอกาสได้มาจนเสิร์ตที่เทศไยเ่สียที่กรุงเทพค่ะอควาสยคด้ากงเทพ่ี่กเทพะที่กรุงเทคเคกเทีเทพเทพเทพทก ก็ค so ือรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่มีโอกาสได้มาแสดงการแสดงที่ครั้งแรกที่ประเทศไทยนะคะหวังว่าแฟนๆเนี่ยจะได้รับเอ็นดูจีจากพวกเราแล้พวกเราก็จะโชว์การแสดงที่สุดยอดที่สุดให้แฟนๆทุกคนได้ดูเองหวังว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงบนเวทีใหญ่แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าเราจะทำให้เต็มที่คะ่ะ ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงที่ประเทศไทยใช่ไหมครับพวกเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็พวกเราจะทําจะรักษาโอกาสที่ลําค่าในครั้งนี้เราก็จะแสดงการแสดงที่ดีที่สุดทําให้เต็มที่เลยคะ่ะ ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีโอกาสได้มาที่ประเทศไทยก็คือเราจะรู้สึกเป็นพวกเราสึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาแสดงการแสดงต่อหน้าแฟนๆทุกคนที่มากมายขนาดนี้ค่ะที่ไม่ใช่ะเทกกนุขปสิบาอนนั่นเด็กๆยีย่้ก

ที่부터 Camion Ame 이렇게우리이름을불어주셔서โ태국에서도팬들이온멋진데나이런느낌도너무너무행복했어요เมื่อกี้โอกาสได้ออกมาถ่ายรูปตรงข้างหน้าแปปนึงแล้วก็แบบมีแฟนๆเห็นแล้วแฟนๆก็แบบตะโกนเรียกชื่อถักไทยด้วยก็รู้สึกว่าเออดีใจมากที่พวกเรามีแฟนๆอยู่ที่ประเทศไทยด้วยตั้งแต่เดบิวจนถึงตอนนี้ค่ะวาระการเรื่องราวความรักใคร่ที่ 혹시 데뷔 이후 지금까지 활동 중에 가장 기억에 남는 순간이 있을까요? จะมีช่วงที่พวกเราโปรโมทเพลง Lucky One นะคะช่วงนั้นน่ะพวกเราได้มีโอกาสได้จัดทำ pop up store event ด้วยด้วยอีเวนต์ตอนนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยได้เจอแฟนๆแ,แล้วก็ได้พูดคุยกับแฟนๆก็เลยกิจกรรม pop up event เนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่พวกเราจำได้ดีที่สุดค่ะเสิรกทเสอเอวแล ก็คือมันจะมีตอนที่พวกเราได้ขึ้นแสดงบนรายการเพลงเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะครั้งนั้นเนี่ยพวกเราได้ใส่ชุดเอลฟ์ด้วยแล้วก็ได้ทําการแสดงด้วยชุดเอลก็เลยรู้สึกว่าจําช่วงเวลาตอนนั้นได้รวมถึงเป็นการขึ้นแสดงบนรายการเพลงที่พวกเราเนี่ยฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเออพวกเราเนี่ยได้เดบิวต์แล้วจริงๆ 요ล่จพวกเราได้มีโอกสได้ไปแสดงที่ LA นะคะเป็นเพอร์ฟอร์แมนที่ชื่อว่าสุเกะบันก็คือจำเนี่ยช่วงเวลาจำตอนนั้นได้ดีมากๆเลยเพราะว่าเป็น ประสบการณ์ที่พวกเราได้ได้มีโอกาสได้ไปแสดงในเวทีที่ไม่ใช่รายการเพลงเป็นครั้งแรกรู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะก็คือทุดทุกๆวันหลังจากเดบิวต์เนี่ยก็คือมันเป็นแบบมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยก็เลยรู้สึกว่า จำทุกช่วงเวลาได้ดีมากๆแต่ว่าจากช่วงเวลาทั้งหมดนั้นที่จำได้ดีสุดก็คงจะเป็นสเตจเดียบิลของพวกเราค่ะคิดว่าเปนอะไรห้เคะนีข้อดีหรือข้เสียอะไรบ้างคะคิดว่าเป็นอะไรทำให้ังค

มีจกักรวาลเรื่องราวของพวกเราเองมีความสามารถแล้วก็มีแบบมูต์แอนโทนของพวกเราเองที่รวมอยู่ด้วยกันกลายเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นจุดแข่งที่สุดของพวกเราค o สโมซีนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็คือยังจะมีวิชวลแล้วก็มีมูตที่มีความเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่ในนั้นที่ถูกเอาออกมาแบบดัดแปลงให้เป็นสไตล์ของพวกเราเองโผล่มาอยู่ในเพลงด้วยรวมถึงในเพลงเนี่ยก็จะมีทั้งความเป็นเคป p OP, แล้วก็เจป p OP ผสมกันเรียกได้ว่าเป็นสีสันที่โดดเด่นสีสันของพวกเราคสโมซีเลยค่ะ 그러면은 이번 활동에 준비를 하시면서 좀 가장 어려웠던 점이 있었는지 그리고 그거를 어떻게 극복하셨는지 궁금하시다고. Okay. ตอนเพลงนี้เพลงล่าสุดพวกเราต้องมีการแสดงที่จะต้องเต้นร่วมกับเมกาฟรูแดนเซอร์หลายๆท่านด้วยก็คือเพราะว่ามันต้องแบบซ้อมด้วยกันหลายๆคนก็เลยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ว่าพวกเราซ้อมกันหนักมากสุดท้ายก็คือพวกเราสามารถเข้ากันได้ดีมากเลยครับี่ไม่ใชีนะมันคือารทีทน่นทำนูก็งทีกเยา้ตอิซก็อทรอกเตอ ก็คือในท่าเต้นเพลงนี้ค่ะจะมีท่าที่พวกเราจะต้องจับผมด้วยเพราะฉะนั้น,เ,นเวลาที่ซ้อมทุกครั้งก็คือจะต้องซ้อมด้วยผมทรงโูนิเทลแล้วก็จะต้องฝึกจับตลอดเวลาแล้วก็เราได้ซ้อมมาเรื่อยๆสุดท้ายก็คือรู้สึกว่าโอเคทําได้ดีมากขึ้นค่ะเรื่อยๆทรจซอ ะมีมิวสิกวิดีโอที่มันจะเป็นคอนเซปต์เหมือนเป็นนักดาบที่ถูกปล่อยมาเมื่อวานนะคะการการถ่ายทําครั้งนี้พวกเราถ่ายท,ทําที่มีซีนต้องถ่ายที่โกดังแช่แข็งด้วยรู้สึกว่าตอนนั้นหนาวแล้วก็แบบเหนื่อยลำบากมากๆแต่ว่าพอพวกเราแบบทําอย่างเต็มที่มิวสิกวิดีโอก็เลยออกมาดีแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มเหนื่อยมากๆเลยค่ะจะ เดี๋ยวจะมีอัล์มิวสิกวิดีโอที่เป็นแฟรี่โหมดที่เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะซึ่งการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี้เนี่ยพวกเราต้องถ่ายทําร่วมกับแดนเซอร์หลายๆท่านเป็นเมก้าครูด้วยก็เลยค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยเพราะว่ามันมีหลายๆคนเวลาเราซ้อมกันเนี่ยก็เลยใช้เวลาในการซ้อมค่อนข้างนานมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราแบบฝึกแยกกันเองของพวกเราเนี่ยพวกเราก็จะจินตนาการว่ามีเมก้าครูอยู่กับพวกเราตอนซ้อมด้วยแล้วก็พอเวลาได้มาต้องมาซ้อมกับแดนเซอร์จริงเนี่ยพวกเราก็เลยตั้งใจทำเต็มที่มากๆจนออกมาดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเกมีข่งคุณเอเมจะชอบตรงที่เป็นเอาทโรนะคะที่เหมือนมันจะเป็นท่าเต้นที่เราแบบจบแบบเป๊ะพอดีกับช่วงจังหวะดนตรีเลยรู้สึกว่าชอบท่าเต้นนั้นมากๆเอเม่ครับ ท่าเต้นอันเมื่อกา있는데저는그จ가ม일마음에들어ยช่วงท่อนฮุกเนี่ยจะมีท่าเต้นที่เป็นท่าหัวใจท่าฮาร์ตนะคะรู้สึกชอบท่าท่าเต้นท่อนนั้นมากที่สุดเลยค่ะคุณมิยาอินิดะฉันชคบท่าเต้นที่จับนิ้วมือได้ดีที่สนดในโซนนี้เลยรู้สึกชอบท่าเต้นที่จับผมโพนิเทลที่สุดนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความที่จะแบบจําได้ง่ายเลยรู้สึกว่าชอบมากๆเต้นแล้วสนุกมากๆเลยค่ะ ชอบทุกท่าจากท่อนคอรัสเลยค่ะมาทั้งที่ค่ะมีอาหารไทยหรือว่าสถานที่ในประเทศไทยที่ไหนไหมที่อยากไปว่าอยากสัสเที่ยวเที่ยแก้วบูชันเนี่ยจมถือชองโบกุชินอ้ชีกินครับิพปนโชสไอ่ัดไทยผัดไทยครับข้าวกะเพรา

그래서 퍼포먼스를 하게 돼서 정말 정말 좋고요. 그리고 다시 어, 태국에 어, 오는 기회를 기회가 생기면 좋겠고 다시 또올 거예요. 사랑해요. 뽀쁜다. 아니 뽀쁜다 말고 낙낙카낙낙카 <laughs> <낙, 웃음> <낙, 웃음> รู้สึกดีใจมากๆที่ครั้งนี้มีโอกาสได้มาแสดงที่ประเทศไทยแบบนี้นะคะหวังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้มาประเทศไทยอีกเยอะๆในอนาคตและพวกเราจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอนเลยรักนะคะไมดียช่วเที่ยกอ่งนี้จะกลับมาคิดอะไรจเดียวพวกเราจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอนอย่างไรพุกคนให้ทุกคนตั้งตารอดูพวกเราด้วยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มา,สาแสดงที่ประเทศไทยก็รู้สึกดีใจมากๆในอนาคตพวกเราก็จะพยายามให้เต็มที่มากขึ้นเพื่อที่จะมีโอกาสได้มา,สาแสดงที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งอยากให้ทุกคนให้กําลังใจแล้วก็ให้การติดตามพวกเราคอสโมเซียเยอะด้วยนะคะรักนะคะดีใจมากเลยที่ได้มาประเทศไทยะคะ่ะอยากให้ทุกคนรักพวกเราคอสโมเซียเยอะนะคะ 네, 앞으로 활동 계획이나 목표에 대해서 우리 태국 팬분들한테 한 말씀 부탁드릴게요. 음, 태국 팬들에게? 네네. 우리 기자분들에게도. 아, 응. 아, Maybe Don't Cry. Yes. 네네네어타이야입니다 어, 새로운 음악 어, Maybe Don't cry. คือเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมีเพลงใหม่ออกมาแล้วนะคะคือเพลง Baby Don't Cry Break the Love รอบแล้วก็จะมีอีกหลายๆเพลงที่จะออกมาในอนาคตด้วยด้วยสีสันด้วยเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปอยากให้ทุกคนตั้งตารอดูพวกเราด้วยนะคะจกนะคะ